เนื่องจากว่ายังไม่ครบเดือนกันยา สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ตอนนี้เดือนสิงหาอยู่ค่ะ ก็เลยคิดที่อายุ หก ขวบนะคะ ถ้า สิบห้า กันยาถึงจะครบ เจ็ด ขวบ ก็เลยจ่ายเบี้ยที่อายุ หก ขวบ ก็คือทุน หนึ่ง ล้านบาท เบี้ยประกัน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ตกเดือนละประมาณพันนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จ่ายเบี้ยแค่ ยี่สิบ งวดเท่านั้นนะคะ เบี้ยทั้งหมดอะค่ะ เด็กอายุ หก ขวบจ่ายไปแค่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น แต่ได้รับความคุ้มครอง หนึ่ง ล้านบาท ก็เหมือนถุงยางชีพเนี่ยค่ะ ราคา หนึ่ง ล้านบาท แต่ เอ เอ ขายให้ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ให้ผ่อนเป็นงวดๆนะคะ งวดหนึ่งแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ งวดเท่านั้นเองนะคะ คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า เลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือคุณลูกค้าค่ะ สามารถที่จะเบิกถอนออกมาใช้ระหว่างทางได้ โดยมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะคะ ตารางที่สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้ โดยมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยเนี่ย ก็อยู่ช่องมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ก็คือถ้าเพื่อนๆนะคะ ปิดกรมธรรม์เลย เวนคืนกรมธรรม์เลยก็คือปิดบัญชีเลยนะคะกรมธรรม์ก็จะสิ้นผลบังคับ แต่ถ้าเลือกที่จะเอ่อกู้เงินออกมาใช้นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมน่าจะอาจจะ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีประมาณนี้นะคะ หกสิบ สตางค์ต่อเดือนนะคะ เช่นอายุ ยี่สิบ ก็มีมูลค่า เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เมื่อกี้อะค่ะ จ่ายเบี้ยไป สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท อายุประมาณ ยี่สิบห้า ก็เหมือนได้ทุนประกันฟรีๆเลยนะคะ พอครบ ยี่สิบห้า เนี่ย มูลค่ากรมธรรม์ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียว แล้วไม่ต้องจ่ายเบี้ยแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ อายุ หกสิบ ถ้าเขามาปิดบัญชีเขาก็จะได้คืนทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเลยนะคะ ก็ดีกว่าฝากธนาคารเนาะเนี่ย มูลค่าเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลย ทำตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยคุ้มมาก แล้วก็ยุคหน้าเนี่ยอายุมนุษย์อะค่ะจะยาวไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะคะ เนี่ยค่ะ อายุ เก้าสิบเก้า เนี่ยได้เงินคืน หนึ่ง ล้านเลยนะคะ สมมุติว่าจ่ายไป สิบ งวด จ่ายไปถึงอายุ สิบห้า นะคะ สิบ งวดนะคะ สิบ งวดเนี่ยเบี้ยประกันจ่ายไปแค่ประมาณแสนสองนะคะ แต่ความคุ้มครองอ่ะ คุ้มครองให้ถึง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน เลยนะคะ คุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า เลยวงเงิน ห้าแสน กว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่จ่ายต่อละจ่ายถึงอายุ สิบห้า แล้วไม่จ่ายละ ก็คุ้มครองชีวิต หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ให้ไปถึง ห้าสิบแปด ปี ยี่สิบ วันเลยนะคะ ตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ แค่ย้ายเงินมาฝากเดือนละพันนิดๆนะคะ กับ เอ ไอ เอ ค่ะ ได้ถุงยางชีพเป็นมรดก หนึ่ง ล้านบาทนะคะ แล้วยังสามารถที่จะเป็นทุนให้ลูกๆเนี่ยค่ะ เอาไว้ เป็นค่าขนมนะคะ ตอนที่เขาอายุ ยี่สิบ กว่าก็ได้ หรือเขาอาจจะมารับตอนอายุ ห้าสิบหก เท่าคุณพ่อ ก็ได้วงเงินคืนมาตั้ง สี่แสนสองหมื่น นะคะ แต่เบี้ยประกันที่จ่ายไป ยี่สิบ งวดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ กรมธรรม์ตัวนี้ค่ะ เจ้าก็ชอบซื้อนะคะ มันเหมือนฝากเงินไปเรื่อยๆอะค่ะ ดูเหมือนกับว่า ไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าพอนานปีอะมันก็คือมูลค่าเงินกองโตเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือมีคุ้มครองกรณีเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ ให้ เก้าแสน บาทนะคะ แล้วก็คุ้มครองกรณีเป็นโรคร้ายแรง สี่สิบ โรคนะคะ เช่นมะเร็ง หรือว่าพวกหลอดเลือดสมองตีบโรคหัวใจ พวกนี้ค่ะ บริษัทจะจ่ายเบี้ยประกันต่อให้นะคะ เบี้ยประกัน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยค่ะ ถ้ามีการเจ็บป่วยด้วย สี่สิบ โรคร้ายแรง ก็ดีกว่าฝากธนาคารมากๆเลยใช่ไหมคะ เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจ นะคะ ทุกๆท่าน
I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I.